นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 มะยังปันเต ติสรเนนะสหะ หัตถสีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังปันเต ติสรเนนะสหะหัตถสีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังปันเต ติสรเนนะสหะหัตถสีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปานาติปา
ตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เว้นจาก
การฆ่าสัตว์ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เว้นจากการลักสิ่งของผู้อื่นที่ไม่ได้ให้ อาพรหมจาริยาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เว้นการการประพฤติผิดพรหมจรรย์ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เว้นจากการพูดปดพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ สุราเมรยมัชฌปมาสถานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เว้นจากการดื่มสุราเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท วิกาลโภชนาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เว้นจากการบริโภคอาหารในยามวิกาลหลังเที่ยงถึงวันใหม่ นัจจคีตะวาวิตะวิโสกทัสสนา มาลากันทวิเลปานะธารณะมันทนะวิภูสนัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เว้นจากการฟ้อนรำกับร้องประโคมดนตรีและประดับร่างกายด้วยดอกไม้ของหอม เครื่องประดับ เครื่องทา เครื่องย้อม อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เว้นจากการนั่งนอนเหนือเตียงตั้งที่เท้าสูงเกิน ภายในมีนุ่นหรือสำลี อิมานิหัตถสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิอัตถสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิอัตถสิกขาปทานิสมาธิยามิ สาธุ